สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับบริษัท WATCHDOG จำกัด
เมื่อเกษียณอายุ ท่านผู้ชมหลายคนคงใฝ่ฝันอยากจะมีบ้านกลางสวนเป็นของตัวเอง ทีมงานเลยไปแสวงหา จนเจอบ้านหลังหนึ่ง แถวแถวนครนายก ซึ่งมีครอบครัวเล็กๆอาศัยอยู่อย่างมีความสุข โดยเฉพาะการพึ่งพาตนเองในด้านพลังงาน เขา ทำกันอย่างไร คุณชุไปพิสูจน์เรื่องนี้ครับ
เมื่อก่อนอดีตเคยอยู่ในเมืองแบบสบายครับมีทุกอย่างครบหมดพอเกษียณออกมาแล้วมาหันชีวิตมาอยู่บ้านปลายในชีวิตคืออยู่ในกลางทุ่งนาของผมทุกอย่าง ปลูกเองครับปลาหากินเองนะครับทุกอย่างเราไม่พึ่งพาข้างนอกเลย
อืมแล้วในเรื่องของพลังงานล่ะคะลุงพอชูเข้ามาเนี่ยชูไม่เห็นเสาไฟไม่เห็นสายไฟแล้วเราจะมีชีวิตอยู่สุขสบายได้ยังไงคะ
เราผลิตไฟใช้เองครับเราไม่ได้พึ่งภายนอกเลย ไฟฟ้าเราก็ทำพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเอง ในบ้านผมมีทุกอย่างครับเหมือนไฟตามที่เขาใช้กัน
หมายถึงว่าใช้ไฟที่ผลิตมาจาก
โซลาร์เซลล์
พลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้ไฟข้างนอกเลยนะคะลุง
ไม่ใช่ครับเพราะว่าไฟฟ้าเข้ามาไม่ถึงครับ
แล้วมันปลอดภัยไหมคะลุง
เหมือนไฟบ้านทุกอย่างคือ
เหมือนไฟบ้านเลย
ใช่ครับออกมาสองร้อยยี่สิบเหมือนกัน
อืม
นะครับทุกอย่างเหมือนกับไฟบ้านทุกอย่างอันตรายเหมือนกัน แต่เราใช้ให้เป็นก็ไม่มีอันตรายครับ
การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์มีสองระบบคือระบบ On Grid และระบบ Off Grid ค่ะ ระบบ On Grid คือการเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับด้วยอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์แล้วไปเชื่อมต่อเข้ากับระบบจำหน่ายไฟของการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนระบบ Off Grid หรือแบบอิสระที่ลุงดมเรียกว่า Stand Alone นั้นไม่มีการเชื่อมต่อกับระบบจำหน่ายไฟของการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดังนั้นระบบนี้จึงเหมาะกับสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าหรือผู้ที่ต้องการใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เพียงอย่างเดียว ตู้เย็นนี่เราก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เหรอคะลุง
ครับ
โอ้ อย่างนี้ก็ใช้ได้แต่ตอนกลางวันสิคะ แล้วตอนกลางคืนนะคะลุง
เรามีแบตเตอรี่เก็บครับ
ครอบครัวนี้มีสมาชิก สี่ คน ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ห้า แผง แผงละ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ จึงมีกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ เก็บไฟไว้ในแบตเตอรี่ หก ลูก รวม เจ็ดร้อยหกสิบ แอมป์ ที่ต่อกับอินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เพื่อเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ก่อนส่งต่อไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน
แบตเตอรี่อยู่ที่การใช้งานของเรา ถ้าเราดูแลดีนะครับ อย่าให้น้ำกลั่นในหม้อแบตเตอรี่แห้ง อยู่ได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีครับ
ชีวิตเป็นไงบ้างคะลุงหลังจากที่เราสามารถผลิตไฟใช้เองได้เลยเนี่ย
ผมว่าสบายๆครับ เราไม่ต้องพึ่งพาภายนอกเลยครับ
น่าอิจฉามากเลย
อาศัยไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ อยู่ได้สบาย
ถ้าเป็นลุงใช้กระแสไฟฟ้าจะเสียค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ตกอย่างน้อยสุดก็น่าจะเดือนละ สามพัน ก็ภูมิใจนะครับ ไฟฟ้าที่อื่นดับ
ค่ะ
ไฟอื่นดับ ต้นไม้ล้มพัดสายก็ดับนานๆเงี้ยของผมปกติ
โอ้
คนเห็นว่าทำไมบ้านนี้ยังไม่
ไฟติดอยู่
ครับ ไม่มีสายไฟเข้ามาทำไมมีไฟได้ยังไง
คนเราทุกคนมีนิยามของความสุขในหลายรูปแบบ ในวันนี้เราได้รู้จักความสุขในอีกหนึ่งนิยามของครอบครัวสังเจริญ ที่ไม่ได้ต้องร่ำรวยอะไรมากมาย แค่พออยู่พอกิน และมีพลังงานไว้ใช้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครค่ะ